ครับก็สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Pexham Anfield นะครับ ก็ต้องบอกว่า ช่วงนี้ <laughs> เชื่อว่า แฟนๆลิเวอร์พูลหลายๆท่านนะครับก็คงมีอาการเดียวกันนะครับคือ ไม่อยากจะเจอหน้าใครเลยตอนนี้นะครับแล้วก็ มัน โอ้ มันพูดไม่ถูกครับมัน งงไปหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับทีมนะครับ มันเป็นไปอย่างนี้ได้ยังไงนะครับมันเละเทะมัน มันไม่เหลือเค้าโครงความเป็นลิเวอร์พูล เมื่อฤดูกาลที่แล้วอยู่เลยนะครับ ล่าสุดที่แพ้ คือก่อนหน้านี้ที่แพ้ซิตี้เนี่ย สามศูนย์ ก็พอเข้าใจได้นะครับคือมันเป็นทีมในระดับ ลุ้นแชมป์สูสีกันอะไรอย่างเงี้ย แต่นัดล่าสุดที่ เล่นในบ้านแล้วแพ้กับฟอเรสต์เนี่ยฟอเรสต์ทีมอันดับสิบเก้านะครับ มัน มันอธิบายไม่ถูกเลย นะครับ แล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ที่ได้ดูอยู่ก็ ก็คงจะรู้สึกเหมือนกันนะครับตอนนี้ว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นมันทำไมมันเละเทะได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ สล็อตนะครับ โดยส่วนตัวนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมมองว่าอย่างฤดูกาลที่แล้วเนี่ยผมยกย่องเลยนะครับว่าสล็อตเนี่ยเป็นคนที่แก้เกมเก่งนะครับ คือครึ่งแรกเนี่ยทำอะไรไม่ได้ทำอะไรคู่ต่อสู้ไม่ได้เนี่ยครึ่งหลังมาเนี่ยลิเวอร์พูลจะจัดการได้ จะกดดันจะกดดันและจัดการได้นะครับ แต่ ตอนนี้เนี่ยมัน มันคนละเรื่องเลยครับ ยิ่ง ยิ่งแค่เหมือนยิ่งเละยิ่งเละเทะยิ่งสับสนไปหมดครับ ลงมามัน ไม่รู้ว่า แก้เกมยังไงเหมือนกันนะครับให้มันเละยิ่งกว่าเดิมนะครับ ก็ กระแสตอนนี้นะครับก็ หลายๆคนก็ คิดว่า ถึงเวลานะครับถึงเวลาแล้ว ที่ สล็อตน่าจะต้องหางานใหม่นะครับซึ่งจริงๆโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ไม่ไม่ค่อยอยากจะ เขาเรียกยังไงอ่ะ เหมือนก็อยากให้โอกาส ผู้จัดการทีมนะครับเพราะว่า เพราะว่าอย่างฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขาก็ทำได้ดีนะครับแต่ว่า หลังจากที่แพ้มาหลายๆนัดติดต่อกันเนี่ยมันดูอาการของสล็อตเนี่ยเหมือน เหมือนสับสนนะครับตอนนี้หาทางกลับไม่เจอ งงไปหมดว่า ทำอะไรยังไงเหมือน เออเหลอไปหมดเลยตอนเนี้ย ไม่รู้จะแก้ไม่รู้จะหาวิธียังไงแล้วผมว่าถ้าปล่อยไปนานกว่านี้เนี่ย อาการน่าจะหนักกว่านี้ จากบทสัมภาษณ์อะไรหลายๆอย่างก่อนหน้านี้จาก การ พฤติกรรมหลายๆอย่าง ของสล็อตนะครับมันมัน มันบ่งบอกครับว่าตอนนี้เขาเครียดมากเขาสับสนไปหมด เขาไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรไม่สามารถจัดการ กับสถานการณ์ได้เลย นะครับ ซึ่งถ้าปล่อยไปก็อย่างที่บอกครับมันมันน่าจะเป็นผลเสียกับทีม ก็ สำหรับผมนะคิดว่า ช่วงช่วงกลางๆธันวาเนี่ยอีกสักสองนัด สามนัดสองนัด ในลีกนะครับสองนัดในลีกเพราะว่าเดี๋ยวกลางสัปดาห์นี้เราเล่นแชมเปี้ยนลีกนะก็อาจจะอีกสองนัดในลีกหรืออะไรเงี้ย ถ้ายังไม่ดีขึ้นเนี่ย ก็น่าจะนะครับผมว่าน่าจะต้อง บอร์ดน่าจะต้องพิจารณาได้แล้วนะครับ ก็ หลายๆกระแสนะครับตอนนี้ก็ก็มี ผู้จัดการทีมที่ เป็นตัวเต็ง ที่ จะมาคุมทีมแทนอาร์เน สล็อตนะครับก็วันนี้ผมก็ยกมา สามคนนะครับตามหน้าปกเลยนะครับก็เป็นตัวเต็งที่ เชื่อว่าหลายๆท่านก็คง พอจะ เดาได้นะครับแล้วก็หลายๆสื่อก็ออกข่าวมาประมาณนี้นะครับว่า เนี่ยสามคนนี้แหละ คือตัวเต็งที่ ที่จะมาคุมทีมแทนนะครับถ้ามีการปลดอาร์เน สล็อตจริงๆนะครับ ก็พูดถึงคนแรกเลยนะครับ โอลิเวอร์ กลาสเนอร์นะครับ อันนี้เป็นผู้จัดการทีมของคริสตัลพาเลซอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะพูดถึงข้อมูลของเขาโอลิเวอร์ กลาสเนอร์คร่าวๆนะครับ โอลิเวอร์ กลาสเนอร์เนี่ยอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับเป็นผู้จัดการทีมชาวออสเตรียนะครับ ก็ระบบการเล่นที่ใช้ติดตั้งให้กับคริสตัลพาเลซตอนนี้ก็คือ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับปัจจุบันตอนนี้ก็คริสตัลพาเลซอยู่อันดับห้านะครับ อันดับห้า <laughs> ไม่ธรรมดานะครับ ก็ คุมคริสตัลคุมคริสตัลพาเลซมาแล้วนะครับแปดสิบเอ็ดนัดชนะสามสิบแปดเสมอยี่สิบห้าแล้วก็แพ้สิบแปดนัดนะครับ เป็นสถิติคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย เปอร์เซ็นต์ชนะนะครับก็อยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สี่สิบหก กับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย ต้องบอกว่าตัวเลขที่ไม่ธรรมดานะครับ กลาสเนอร์ แล้วก็ ผลงานในการคุมแชมเปี้ยนลีกเอ้ยในคุมคุมคริสตัลพาเลซนะครับก็มีแชมป์ด้วยนะครับก็คือแชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับก็ชนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ด้วยนะครับ หนึ่งศูนย์ ในนัดชิงนะครับ แล้วก็ เป็นแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์นะครับก็ เราก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับ ก็ชนะลิเวอร์พูลนะครับด้วยผลที่ ในเวลาเนี่ยเสมอกัน สองสอง นะครับแล้วก็ยิงจุดโทษชนะลิเวอร์พูล สามสอง เมื่อต้นฤดูกาลนี้เองนะครับ ก็ ประวัติก่อนหน้านั้นนะครับก็ เคยคุมไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับของเยอรมันนะครับ คุมไปเก้าสิบเจ็ดนัดชนะสามสิบแปดเสมอสามสิบแล้วก็แพ้ยี่สิบห้า คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การชนะนะครับ ก็ได้แชมป์อีกเหมือนกันนะครับ ได้แชมป์ ยูโรป้านะครับในปีในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็คือในเวลาเสมอกับเรนเจอร์ หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ชนะ จุดโทษนะครับ ห้าสี่ ต้องบอกว่า ถ้าดูประวัติของโอลิเวอร์ กลาสเนอร์เนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับทีม สองทีมล่าสุดเนี่ยก็คือแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็คริสตัลพาเลซเนี่ยก็มีแชมป์นะครับถึงจะว่าไม่ได้แชมป์ ถ้าแฟรงก์เฟิร์ตนี่ก็ถือว่าใช้ใช้ได้นะครับว่าเป็นแชมป์ ถ้วยถ้วยรองของยุโรปนะครับยูโรปาลีก ส่วน คุมคริสตัลพาเลซเนี่ยก็ทำให้ทีมได้แชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับซึ่งก็ไม่ไม่ง่ายนะครับสำหรับทีม ระดับคริสตัลพาเลซที่จะได้แชมป์ ถือว่า มีผลงานที่ ดีดีมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับการคุมทีมในระดับทั้งคริสตัลพาเลซและแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับ ก็เป็นกุนซือหนุ่มนะครับ คุมทีมในพรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะครับก็คือ อิเลโอล่านะครับอันนี้ก็ปัจจุบันก็คุมทีมบอร์นมัธอยู่นะครับ อยู่อันดับแปดนะครับบอร์นมัธ อิเลโอล่าเนี่ยเป็นกุนซืออายุสี่สิบสามนะครับเป็นชาวสเปน นะครับระบบการเล่นที่ใช้กับบอร์นมัธนะครับก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง คุณไหม <laughs> ระบบนี้นะ แล้วก็คุมบอร์นมัธมานะครับหนึ่งร้อยนัดนะครับชนะสามสิบเก้าเสมอ ยี่สิบห้าแล้วก็แพ้สามสิบหกนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็เป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า ไม่ได้ขี้เหร่นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่า ก็จะเป็นรองกลาสเนอร์หน่อยตรงที่ว่า ยังไม่เคยพาทีมได้แชมป์นะครับ อย่างคุมบอลมัดเนี่ยหวือหวาคุม มีผลงานที่ดีนะครับ แต่ยังไม่เคยได้แชมป์นะครับแต่ก็ต้องเข้าใจนะครับเพราะทีมระดับบอร์นมัธเนี่ยก็คือไม่ได้มีเงินถุงเงินถังที่จะแบบให้ซื้อตัวดีๆได้ เข้ามาในทีมได้เยอะๆหรือได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้น การที่เขาคุมทีมโดยที่ไม่ให้ไม่เสี่ยงต่อการตกชั้น แล้วคุมอยู่ในระดับที่มีลุ้นไปเล่นบอลยุโรปได้เนี่ยก็ถือว่า ถือว่าดีมากแล้วนะครับสำหรับโรล่านะครับ ก็ ก่อนหน้าที่จะมาคุมบอร์นมัธนะครับก็เคยคุม ราโยบายากาโน่นะครับเนี่ยสเปนก็คุมไปหนึ่งร้อยสามสิบหกนัดนะครับก็ชนะห้าสิบสี่เสมอ สามสิบสองนะครับแล้วก็แพ้ห้าสิบนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันใกล้ๆกันนะครับคุมสองทีม ก็ ถือว่า มีเปอร์เซ็นต์การชนะที่ที่ที่ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าคุมทีมไม่ได้ใหญ่ ครับแล้วก็สไตล์การเล่น วิธีการเล่นก็จะ เป็นเกมรุกนะครับเป็นทีมที่เล่นเกมรุกนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับเน้นอีกทีหนึ่ง สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ ถ้ามาคุมลิเวอร์พูลผมว่า ก็แทบจะไม่ต้องปรับอะไรนะครับว่าลิเวอร์พูลก็ใช้ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็คนสุดท้ายครับ แน่นอนครับ คนที่ผมเชื่อว่า ชื่อนี้แฟนๆลิเวอร์พูลทุกคนคิดถึงแน่นอนนะครับ ใครๆก็ คิดถึงนะครับก็คือ เจ เค นะครับเจเกนครอป สำหรับเจเกนครอปนะครับก็ก็เพิ่งเพิ่งวางมือจากลิเวอร์พูลไปนะครับก็ปัจจุบันเนี่ย ไปเป็นตำแหน่ง Head of Global Soccer นะครับอันนี้ผมไม่อ่าน ขอใช้ชื่อภาษาอังกฤษนะเพราะว่าถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นหัวหน้า ฝ่ายฟุตบอล ระดับโลก หรือคือเขาเขาไปคุมให้กับกลุ่ม Red Bull นะครับ ก็ก็ขอใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันว่า Head of Global Soccer นะครับก็คือเป็นหัวหน้าด้านฟุตบอลนั่นแหละ ก็คือดูแลของ ฟุตบอลกิจการด้านฟุตบอลของ Red Bull ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นไลป์ซิกซาลซ์บวร์กอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็เจอร์เกนคล็อปก็เป็นคนดูแลทั้งหมดนะครับ ซึ่ง สิ่งที่เป็นประเด็น ที่คนเอามาพูดถึงกันนะครับก็คือการที่เจอร์เกนคล็อปเคยให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่า ถ้าเขาจะกลับมาที่อังกฤษจะมากลับมาคุมทีมเนี่ย มันคงเป็นทีมอื่นไปไม่ได้นะครับนอกจากลิเวอร์พูล ก็ตรงนี้นะครับมันก็เลยเป็นประเด็นว่าตอนนี้สถานการณ์ลิเวอร์พูลเนี่ยมัน วิกฤตแล้วนะครับก็หลายคนก็อยากให้ เจอร์เก้นคล็อปนะครับกลับมาช่วยกับ เรียกว่ากู้ศรัทธากู้วิกฤตนะครับ เพราะว่า หนักจริงๆนะครับ ใครที่ดูนะที่แล้วก็รู้ว่าหนักแค่ไหนนะครับเพราะว่า แฟนบอลลิเวอร์พูลเดินกลับตั้งแต่นาทีที่ประมาณแปดสิบนะครับ ออกจากสนามกันแล้วอะครับซึ่ง ในยุคของเจอร์เก้นคล็อปถ้าเราจำกันได้นะครับเจอร์เก้นคล็อปจะพูดอยู่ตลอดว่าขอให้ทุกคนอยู่ในสนาม ขอให้แฟนบอลทุกคนอยู่ในสนามส่งเสียงเชียร์ ให้ทีมนะครับ แต่วันเนี้ยมัน มันเหมือนสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปสร้างมาทุกอย่างด้วย อะไรทุกอย่างที่เจอร์เก้นคล็อปทำมามันมัน กำลังพังไปนะครับ หลายๆเสียงก็เลย มองว่าอยากให้เจอร์เก้นคล็อป กลับมา กลับมา บำรุงสิ่งที่ตัวเองเคยสร้างไว้นะครับ มาประคับประคองสิ่งที่ตัวเองเคยสร้างไว้นะครับ แต่นะครับแต่ผมยังมองว่า ในกรณีของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย น่าจะเป็นโอกาสที่ยากมากๆนะครับยากค่อนข้างยากมากแล้วกันนะครับ เพราะว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเพิ่งวางมือกับลิเวอร์พูลไปได้แค่ประมาณปีเศษๆเอง นะครับแล้วเขาก็ เหมือนเขาคงมีสัญญาอะไรกับทางไลฟ์เรดบูลอยู่นะครับ มันการที่อยู่ๆจะกลับมาคุมเลย มันมันมันยังยากนะครับ มองว่าอาจจะเปลี่ยนผู้จัดการทีมอีกสักคนหนึ่ง มาลองดูก่อนแล้วถ้ามันไม่ดีจริงๆอีกสักปีอีกสักปีหรือสองปีในฤดูกาลถัดไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้ามันยังไม่ดีอย่างเงี้ยอันเนี้ยผมมีมองว่ามีสิทธิ์ที่ เจอร์เก้นคล็อปจะกลับมานะครับแต่ณวันเนี้ยณณณตอนเนี้ยที่ อาร์เนสล็อตแล้วจะกลับไปเป็นเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยผมมองว่า น่าจะยากนะครับ โดยส่วนตัวนะครับก็เท่ากับว่าเหลืออีกสองคนเหลือสองคนที่ ที่ จะเป็นแคนดิเดต โดยส่วนตัวนะครับผมมองว่า อิเรโอล่านะครับ อิเรโอล่าจะเหมาะสมกับลิเวอร์พูลในการกู้วิกฤตในครั้งนี้นะครับเพราะว่า หนึ่งคือด้วยสไตล์การเล่นนะครับรูปแบบการเล่น formation การเล่นเนี่ยก็ ก็แน่นอนครับลิเวอร์พูลคุ้นเคยอยู่แล้ว สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ถ้าไปใช้การ์เนอร์เนี่ยการ์เนอร์เนี่ยด้วยโปรไฟล์ด้วยอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะดูว่า ดูว่า เหนือกว่าเอเรโอล่านะครับ แต่ด้วยระบบและวิธีการเล่นเนี่ยผมมองว่า ถ้ากลาสเนอร์มาเนี่ยมันอาจจะต้องปรับมีการปรับมีการเปลี่ยนอะไรอีก ซึ่ง ลิเวอร์พูลนะตอนนี้เนี่ยถ้าไปปรับไปเปลี่ยนอะไรเยอะๆอีกเนี่ยผมกลัวว่ามันจะเละเทะไปอีก หนักไปอีกนะครับ ก็เลยมองว่า คนที่เหมาะสมตอนเนี้ยในความคิดผมก็น่าจะเป็นเอเรโอล่านะครับ ก็ พูดมาถึงตรงนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงนะครับเขาลองส่งคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับว่า อยากได้ผู้จัดการทีมคนไหนหรือยังมั่นใจในอาร์เนอร์สล็อตนะครับ ยังเชื่อใจเชื่อมั่นในฝีมือของอาร์เนอร์สล็อตก็คอมลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันดูนะครับ ว่าแล้วก็ลองเสนอชื่อเข้ามาดูว่าอาจจะไม่ใช่สองคนนี้ก็ได้นะครับอาจจะเป็นคนอื่นที่เพื่อนๆคิดว่า เหมาะที่น่าจะมาคุมลิเวอร์พูลนะครับ ว่าจะเป็นใครดีนะครับก็ เดี๋ยวผมจะลองไล่ๆอ่านนะครับลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูเยอะๆนะครับว่า แฟนๆลิเวอร์พูลเราเนี่ยอยากได้ใครมาเป็นผู้จัดการทีมนะครับแทนอาร์เนอร์สล็อตนะครับหรือใครที่ยังเชื่อมั่นในฝีมืออาร์เนอร์สล็อตอยู่นะครับ เพราะโดยส่วนตัวตอนนี้เริ่มไม่ค่อยแหละไม่ค่อยเชื่อแหละว่า สล็อตจะพาทีมกลับมาได้นะครับ ก็ มาถึงตอนนี้นะครับก็ อดทน ยังไงกลางสัปดาห์นี้นะครับคืนวันพุธนะรู้สึกจะคืนวันพุธก็ยังมีโปรแกรม เจอกับ พี เอส วี นะครับในแชมเปี้ยนลีกก็ยังต้องตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปนะครับแฟนลิเวอร์พูลตอนนี้ต้องอดทน เจอหน้าใครก็อาจจะเงียบๆนิ่งๆไว้นะครับทำใจนิดนึงเราเคย รอไว้ยังไงตอนนี้ทุกอย่างมันกลับเข้ามาตลอดเลยนะครับ จ่าฝูงแดนใต้ นะเราก็ยังเป็นจ่าฝูงในแดนใต้เหมือนที่เราเคยล้อเขาไว้ โอเคครับก็วันนี้ก็คงขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับแล้วก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเอาตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปนะครับวันนี้ลาไปเท่านี้สวัสดีครับ